คุณผู้ชมค่ะขยับมาดูเรื่องนี้ที่เราโปรยกันไว้ก่อนที่จะเบรกนะคะชายคนหนึ่งถึงกับจ่ายเงินเพิ่มพิเศษเพราะว่าอยากจะเห็นหน้าน้องคนหนึ่งอยู่ในชุดมาสคอตหมีน้องนี่เดินขายนมเปรี้ยวอยู่กลางสี่แยกนะคะแต่เพราะสาเหตุอะไรทำไมถึงอยากเห็นหน้าไปดูภาพกันค่ะ
เอาถุงนึง ให้ติ๊บอีก100ถอดหมวกให้ดูหน่อยอยากเห็นหน้า จริง ถุงละ100 100ค่านมเปรี้ยว สองถุงก็ได้สองถุง
โอ้ยเขาจีบกันปะเนี่ยพี่กุ๊ก
อ๋อนั่นน่ะสิเป็นเรื่องหวานๆรับสงกรานต์หรือเปล่าตั้งใจจะซื้อแค่ถุงเดียวถุงเดียวนี่คือ100นะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยากเห็นหน้าค่าตาของน้องก็เลยแบงค์ร้อยในมือเนี่ยต้องหลุดไปอีกใบหนึ่งจัดไปอีก2ถุงทิปให้อีกต่างหาก
อืม
คลิปนี้ชายคนหนึ่งเขาเรียกน้องมาเพื่อที่จะซื้อนมเปรี้ยวจากคนที่ขายซึ่งอยู่ในชุดมาสคอตตุ๊กตาหมีนะคะอยู่กลางสี่แยกไฟแดงท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุแล้วก็ชุดมาสคอตแบบนี้คุณผู้ชมคิดดูว่าจะยิ่งเพิ่มความร้อนมากแค่ไหนแต่ตอนได้ยินเสียงคนขายเนี่ยตอบราคาว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
เสียงหวานมาก
อื
ค่ะ
เสียงหวานอดใจไม่ไหวจึงอยากรู้ว่า
ม
น้องเนี่ยหน้าตายังไงนะ
ครับ
เสียงยังหวานขนาดนี้ความอยากรู้เลยบังเกิดจัดทิปให้อีก100 บาทแลกกับการเปิดหน้ากากหมีเมื่อเปิดออกมาเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหตะลึงในความน่ารักน้องน่ารักมากมาพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆชื่นใจชาวเน็ตถึงขั้นแซวนะคะบอกรู้ความจริงเสียทีทำไม
ครับ
สามีถึงซื้อนมเปรี้ยวกลับบ้านทุกวันคงจะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละค่ะ
โอ้โฮ เออแซวเล่นแซวเล่นน่ารักดีนะครับ
ค่ะ